หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับเพื่อน หนึ่งพัน นะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ ถึงจะอยากได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีของให้นะครับ มีทางเดียวนะครับ ที่เพื่อนๆจะได้เป็นเจ้าของแบงค์ห้าร้อยที่มีฟอยล์เงินแบบนี้นะครับ อ่า เป็นแบงค์ห้าร้อยที่มีฟอยล์เงินแบบนี้ แล้วก็แถบสีม่วงตรงนี้ย้ายไปตรงนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ประเด็นก็คือให้เพื่อนๆจองไว้ก่อนนะครับ ใครจองก่อนก็จะได้สิทธิ์ก่อนไปนะครับ ก็คือให้พิมพ์คำว่า B นะครับ ห้าร้อย ก็คือแบงค์ห้าร้อยนะ รุ่นที่ R R นะครับ สิบห้า นะครับ B ห้าร้อย R สิบห้า เงี้ย พิมพ์จองกันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทักแชทเพิ่มเพื่อนกันเข้ามานะครับ ทักแชทเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็โทรกิ้งกันก่อนเนาะ ศูนย์เก้าสาม นะครับ หกศูนย์หนึ่ง นะครับ กิ้งกิ้งกันมาถามก่อนนะครับ ว่าตอนนี้มีของหรือเปล่า อ่า ถ้ามีของแล้วนะครับ ก็จะได้แบ่งปันกันได้นะครับ ปัญหาเดียวก็คือตอนนี้หาของให้เพื่อนๆไม่ได้เลยครับ หายากมากๆเลยนะครับ สำหรับแบงค์ห้าร้อยนะครับ ย้ายแถบม่วงมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีแถบคาดเงินแบบนี้นะครับ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ